สวัสดีครับ วันนี้มา ลุ้น Super OD ใน Black Pastel แล้วก็ Leopard กันนะครับ คลาสนี้ใช้ OD Leopard Super Enchi YB จริงๆ แล้วเป็น Het Pied 100% Het Pied นะฮะเข้ากับ OD Black Pastel แต่ไม่ค่อยจะ สมหวังเท่าไหร่ เพราะว่า Super OD ก็มีมา1 Black Pastel ที่เห็นก็มีอยู่แค่ตัวเดียว นะครับ เราลองดูว่า มีอะไรบ้างละกัน ตัวนี้ก็ OD Enchi ไม่น่าจะมีอย่างอื่น เพศอะไรเอ่ย เพศผู้ แต่สวยนะ ไม่แน่ใจ Leopard ไม่ชัวร์ ตัวนี้ OD OD Enchi OD Enchi Leopard OD Enchi Leopard YB เพศผู้ ตัวนี้น่าเป็น Enchi Leopard YB นะ เพศเมีย คือ YB อะชัดเจนฮะ น่าจะเป็น Enchi Leopard YB ไม่น่าจะมี OD ก็ไม่แน่ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งครับ ตัวเนี้ยที่มี OD ตัวนี้เป็น OD Enchi Leopard YB ไม่ใช่ ตัวนี้เป็น OD Enchi Leopard Pos YB ไม่ชัวร์ YB แต่ดูจากความคลีนแล้วน่าจะมี แต่ต่ำๆก็คือ OD Enchi Leopard เพศเมีย ก็ดูเป็นแค่ OD Enchi ตัวนี้ได้มาตัวเดียวที่เป็น Super OD เป็น Super OD Enchi Black Pastel YB สีนี่จัดมากเพราะว่า Enchi กับ Black Pastel เป็น Act Like Super Form นะฮะ มันก็เลยจะช่วยทำให้สีดูดี pattern ดู contrast จัดหน่อย Super OD Black Pastel Enchi YB นะครับ ดู ความส้ม ส้มส้มจัดมาก ๆ เพศเมีย ดูตัวนี้เดี๋ยวติดตามใน list นะฮะ ผมจะอัปเดตราคาลงไปให้ครับ อีกหนึ่งคลัชนะครับ คลัชนี้เราลุ้น clown ตัวเต็มแต่ไม่ได้ clown นะครับ ตัวนี้ใช้ Het ชน Het นะฮะเป็นทั้งพ่อทั้งแม่เป็น Het ที่เราทำเก็บไว้เอง เพราะนั้นมั่นใจได้ว่าเป็น 100% Het แล้วก็เป็นโปรเป็นตั้งแต่ปีก่อนนะครับ ใช้ตัวพ่อนะครับเป็น CG 100% Het Clown Female Maker นะครับ แล้วก็ตัวแม่เป็น Pastel Spot Nose 100% Het Clown นะครับ เพราะนั้นลูกที่ได้ไม่ได้ตัวเต็มก็จะเป็น 66% Het ทั้งหมดเลย ไม่มีตัวเต็มเลยนะครับปีนี้ แต่การันตีนะฮะว่าทั้ง 2 ตัวนี้เป็น 100% เพราะว่าเคย breed แล้วก็ให้ลูกที่เป็นตัวเต็มมาแล้วในปี 2 ปีก่อนนะครับ ตัวที่ไม่ใช่ CG ตามความน่าจะเป็นก็ต้องเป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้เป็น Pastel Spot Nose 66% Het Clown แต่ดูได้เลยว่าลาย Spot Nose งามมาก คือลายดีอ่ะ หัวก็ดุดัน Pastel Spot 66% Het Clown ตัวที่ 2 ก็ Pastel Spot ตัวนี้หัวดุกว่า 66% Het Clown เพศผู้ ตามไปต่อที่ CG 66% Het เพศเมีย ความน่าจะเป็นมันจะเป็นเพศเมียนะครับ เพราะว่าพ่อเป็น CG Het Clown Female Maker ดูกันต่อไป ที่เหลือใน CG นะครับก็จะเป็น ติด Spot Nose หมดละ ตัวนี้ CG Pastel Spot Nose 66% Het Clown เพศเมีย ตัวนี้เป็น CG Spot Nose 66% Het Clown ดูมี นี่ด้วย Marking สวยงามส้มปิด ก็ 66% Het โอกาสก็สูงมากอะครับในการที่เขาจะเป็น Het Clown ตัวจริง สีก็ดีมาก Het Stamp ก็อลังการ ขาดตัวไหนล่ะขาดตัวนี้ ใช่ ตัวนี้ตัวก็เป็น CG Spot Nose 66 Het Clown เพศเมีย นะครับ ใครสนใจ เอา CG Spot Nose ไปเก็บเพื่อทำ combo แรงๆใน Clown นะครับ เอาคลาสนี้ไปลุ้นได้นะครับยังไงฝากติดตามใน list ได้เลยนะครับดู โอเคครับ